ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปูดแผนลึกพรรคเพื่อไทยหากเศรษฐาโดนศาลรัฐธรรมนูญสอยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เกมการเมืองนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์มีการวิเคราะห์ไปต่างๆนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นบทวิเคราะห์ของนะครับผู้ที่วิเคราะห์ทางการเมืองนะครับนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์หรือคนที่อยู่ในแวดวงของการเมืองนะครับการนำเสนอนะครับก็เป็นบทวิเคราะห์ย้ำนะครับว่าเป็นการวิเคราะห์ซึ่งแน่นอนครับการวิเคราะห์นั้นเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับแต่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อแต่ลองตึกตองลองใช้ความคิดดูนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าการเมืองนะครับกับเราก็เข้ามาอยู่ใกล้ๆกันซึ่งแน่นอนครับก็คงจะต้องนะครับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆการวิเคราะห์ต่างๆและเราเองก็ต้องมีการวิเคราะห์ในมุมมองของเราไปด้วยคือสิ่งที่ดีนะครับเพราะวันนี้เชื่อเถอะครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆหรือการทำอะไรที่เกิดขึ้นต่างๆถ้าประชาชนเข้าถึงข้อมูลรู้ถึงข้อมูลวิพากษ์วิจารณ์ยังอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับการโกงการทุจริตการคอร์รัปชันมันจะน้อยลงไปได้อย่างมากนะครับและอย่างที่บอกว่าให้ดูว่าเหตุการณ์สถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นเนี้ยทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนหรือทำเพื่อพวกพ้องตัวเองหรือผลประโยชน์ของตัวเองตรงนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นครับปูดแผนลึกนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยหากศาล หากหากเศรษฐาโดนศาลรัฐธรรมนูญสอย ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นายไพศาลพืชมงคลทนายฟาร์มและนักกฎหมายโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าเพื่อไทยเดินแผนลึกนะครับชิง ชิงตั้งรัฐบาลซ้ำถ้าหากเศรษฐาถูกสอยในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคดีนะครับถอดถอนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาในวันที่นะครับปลายเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด แม้ว่าหลายฝ่ายจะมั่นใจว่านายเศรษฐานะครับนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินจะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้แต่ขณะเดียวกันก็มีการเดินแผนลึกเตรียมชิงตัดหน้าตั้งรัฐบาลรอบที่สองถ้าหากว่านายกเศรษฐาถูกสอยซึ่งเป็นการกันท่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคก้าวไกลไปในตัวบิ๊กโทนี่ประกาศให้พรรคชาติไทยพัฒนาของสุวัฒน์ ลิปติพัลลภมารวมในลักษณะนะครับกับบ้านเก่ามีการเดินเกมเพื่อผนึกพลังพรรคพลังประชารัฐ โดยโดยการลุงป้อมให้กลับไปนอนบ้านกระชับความสัมพันธ์กับพรรคประชาธิปัตย์จนเป็นเหตุให้อดีตสสเก่าหลายสมัยลาออกไปหลายคนแล้ว แม้พรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้รับการประสานงานนะครับเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลต่อไปในเดือนสิงหาคมนี้ถ้าหากนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินถูกสอยตกเก้าอี้โดยมารยาททางการเมืองจะเป็นคิวของพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลในฐานะมีเสียงมากเป็นอันดับสามซึ่งจะกระทบต่อการทำงานทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยและเป็นสภาพที่พรรคเพื่อไทยยอมไม่ได้ซึ่งเป็นการที่มาของการเดินผนึกกำลังพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลและผูกแข้งผูกขาพรรคภูมิใจไทยไว้ เพื่อพรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะมีผลและทิศทางทางการเมืองอย่างหนักหน่วงรุนแรงที่จะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เอาไว้ของคุณไพศาลพืชกุลพงศ์ก็ย้ำนะครับว่าการวิเคราะห์ก็คือการวิเคราะห์เท่านั้นการวิเคราะห์นะครับของแต่ละคนก็ให้ฟังดูแล้วได้ฉุกคิดนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อ หรือใครจะวิเคราะห์ไปยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขาอย่างที่ผมบอกว่าประชาชนคนทั่วไปสามารถวิเคราะห์ได้ แต่อยากจะให้ลองมองว่าเอ๊ะการวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองต่างๆเนี่ยเอ๊ะวิเคราะห์บนนะครับบนพื้นฐานอะไร และที่สำคัญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์การเมืองเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อประชาชน หรือเป็นประโยชน์เพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องตัวเอง สิ่งนี้ฝากเอาไว้ครับ มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ